สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดเทียตาเอมปูนะครับ หรือที่เราเรียกเป็นภาษาไทยว่าวัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบ โดยกษัตริย์ของอาณาจักรวามาเดวานะครับ วัดแห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบาหลีเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ชาวบาหลีเชื่อว่าน้ำจากบ่อแห่งนี้เป็นน้ำอมฤตที่มีพลังในการชำระล้างสิ่งชั่วร้าย ขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ และช่วยทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับ ชาวบาหลีจะนิยมเดินลงมาอาบน้ำแช่ตัวนะครับ โดยชุดที่อาบก็คือจะใส่ผ้าสโลงนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะมีชุดเฉพาะซึ่งทางวัดได้จัดไว้ให้นะครับ การลงไปแช่น้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ชาวบาหลีเชื่อว่าการอาบน้ำในบ่อน้ำแห่งนี้จะช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกายและจิตใจนะครับ และช่วยให้ได้รับพรจากเทพเจ้าอีกด้วยนะครับ นี่คือคติความเชื่อของชาวบาหลีฮินดูที่ประเทศอินโดนีเซียครับ